อ่าเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ก่อนนั่งก่อน โอ้ยเมื่อย อืมอ่า อ่าสวัสดี วันนี้น้องๆหลาน อ่าที่ได้ติดตามดูการ ตั้งเรือ เรือประมง เก้าวา ซึ่งเป็นเรือจำลอง อืม ทีนี้ก็ ความจริงก็ มันก็ทำด้วยมาตราส่วนนั่นแหละ อ่าหนึ่งต่อสี่สิบ หนึ่งต่อสามสิบหนึ่งต่อยี่สิบก็แล้วแต่แต่ในกรณีนี้หนึ่งต่อสามสิบอ่า ทีนี้ บางทีอ่ะ น้องๆหลานก็จะจะ ไม่เข้าใจ ในเรื่อง ไม้แบบสเกล อ่าเช่นว่าการสเกลเรืออย่างเงี้ยมาสักลำหนึ่ง การสเกลเรือมาเนี่ยชี้ช่องกง ช่องกงเขาอ่าแต่นี้ลำนี้ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือนี่รูปแบบของกงที่เราวาดแล้ว ตอนนี้เราเวลามาทำเรือจริงอ่ะ เรือจำลองจริงอ่ะ อาจารย์ทำไมมันใหญ่เหลือเกินไอ้ตัวกงอ่ะ มันใหญ่ไปแบบเมื่อมากอย่างนี้พวกนี้ ก็คือบอกว่า ตัวนี้มันคือเป็นเส้นสเกลภายในเราไม่จำเป็น เพราะเราต้องการดูส่วนนอกอย่างเดียว นะส่วนนอก ส่วนข้างในเนี่ยเราไม่ได้ทำในจุดประสงค์ตรงนั้นนะ เราไม่ได้ทำจุดประสงค์ตรงนั้นเราทำเพื่อว่าให้มันรูปทรงข้างนอกเนี่ยได้ ได้วัดสัดส่วนแล้วได้ อ่ากว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ เท่านั้น ส่วนนอกเนี่ยเราขึ้นอยู่แล้วได้แล้ว แต่ส่วนในในกรงเนี่ยมันจะเป็นเพราะว่าเรา จะทำให้มันได้มาตราส่วนตรงนั้นนะมันจะเล็กนิดเนี่ยกรงกรงมันก็ใหญ่กว่านี้นิดเดียวความหนา เราก็ไม่สามารถจะยิงตะปูหรือว่ายิงไงจับกาวได้ได้ เพราะฉะนั้นมันก็จึงว่าหลักเกณฑ์ของมันก็คืออย่างอย่างโขนเขินเนี่ยใหญ่โตมโหฬารแต่ว่า เมื่อทำเสร็จแล้วภายนอกมันจะใช่ มันก็จะเข้าสเกลของมันหมดนะสเกลมันหมด ก็ลองลองดูวันนี้วันนี้อาจารย์จะขึ้นครับขึ้น ขึ้นอ่า ขึ้นกระดานให้ดูก่อน ไอ้กระดานเรือเนี่ย ทั้งของจริงทั้งของจำลองเนี่ย ทั้งของจริงทั้งของจำลองมันขึ้นได้หมด นะ มันจะขึ้นได้หมดละตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่าง หรือข้างล่างขึ้นมาข้างบนมันได้ทั้งหมดหรือขึ้นไปขึ้นมาเนี่ยนะ ก็แล้วแต่ ว่าใครถนัดใครถนัดมันแต่จริงๆแล้วมันก็ทำได้ทั้งหมดละทั้งสองอย่างแต่ถ้าเรารู้วงแล้วคือรู้วง คำว่าเรารู้วงแล้วคือหมายความว่าเรารู้ส่วน ส่วนส่วนอ่อนโค้งของของตัวกรงเรือเนี่ยของกรงเรือของของหน้าห้องเครื่องอ่ะ ไอ้คำว่าหน้าห้องเครื่องเนี่ยมันก็คือตรงไหนหน้าห้องเครื่อง หน้าห้องเครื่องก็คือหน้าเก๋งอ่าระหว่างเก๋งลำ นะอืม เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูน้องๆกันหลานที่ยังไม่เคยผ่านผ่านงานพวกนี้มาก่อนให้ศึกษาเอานะศึกษาอันนี้ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ลื้อละ ไม่มีความหมายละ นะเดี๋ยวลื้อละ ไอ้คำว่า หน้าแข็ง เอาเรือเราตั้งอย่างนี้ ก่อนนี้เราเราเขียนเราเขียนแบบนะ เราเขียนแบบมามันต้องมีอยู่แล้วหน้าของเครื่องหน้ากลางเงี้ย ตรงนี้ก็เรียกหน้าของเครื่องหน้าของเครื่องของเครื่องมันจะอยู่ระยะนี้แหละ ที่อ่า หน้าเก๋งเนี่ยหน้าเก๋งแล้วส่วนอ่อนที่สุด ส่วนอ่อนโค้งงอนน่ะที่สุดมันจะอยู่หน้าของเครื่อง มันจะอยู่หน้าของเครื่องเข้าใจไหมหน้าของเครื่องตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแท่นเครื่องอะไรไปเนี่ยต้องวางให้ถูกต้อง แล้วตอนนี้ พอเราเรารู้ส่วนส่วนกำหนดของของตัวตัว ตัวหน้าเก๋งแล้วนี่เราไม่รู้หน้าเครื่องนี่หน้าเครื่องอยู่จริงๆแล้วห้องเครื่องเนี่ย หน้าเครื่องของไอ้ห้องหน้าห้องเครื่องของของเรือลำเนี้ยมันจะอยู่ตกประมาณนี้ประมาณนี้หน้าไอ้หน้าเครื่องห้องเครื่องครับคือจะเป็นเรื่องว่าการวางโครงวางเครื่องแล้วมีอยู่ข้างในนี่หมดนอกนั้นจะเป็นห้องเย็นนะถ้าเราสู้โครงสร้างถ้าเราสู้โครงสร้างของมันภายในเราจะทำงานงานง่ายจะให้ส่วนง่ายให้สัดส่วนง่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างเรือลำนี้เก้าวาเก้าวาเนี่ยเก้าวาเมื่อกี้สิบแปดเมตรสิบแปดเมตรเนี่ยไอ เก๋งมันกินไปเท่าไหร่ เก๋งมันกินไปเท่าไหร่ก็ ก็ก็เข้ามาคำนวณเอา มันคำนวณเอาว่ามัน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 ฟ้างยาวเท่าไหร่เนี่ยอ่าหนึ่งต่อเท่าไหร่ก็ว่าไปก็วัดไปหลังจากนี้นี่ปั๊บ มาถึงหน้า หน้าโขน มันจะใช้ส่วนสัตว์เท่าไหร่ ห้องเย็นเก้าวานี่ก็ประมาณแปดห้องนะแปดห้องหรือเก้าห้องแล้วแต่อ่า ห้องเย็นก็อยู่ในราวหนึ่งเมตรความความความยาวความความความกว้างประมาณหนึ่งเมตร ก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากอืม ทีนี้เราจะมาพูดถึงว่า เรารู้ส่วนแล้ว ตอนนี้เรารู้กำหนดแล้วว่าความส่วนโค้งขอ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 งไอ้วงเรือเนี่ย วงเรือเนี่ยมันอยู่แค่ไหนอ้าวเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายเป็นตรงนี้ก่อน อ่า เห็นไหมวงเรือเราเนี่ยมันจะมีเป็นมู่วงนี้ปั๊บ เราก็จะเอาส่วนโค้งก่อน อ้าวตอนนี้อาจารย์จะเอาส่วนโค้งก่อน เรือลำแผ่นแรกเลย แผ่นแรกกระดานแผ่นแรกเลยนะ อ่าอย่างนี้ ปั๊บ เดี๋ยวเอา อ้าวเนี่ย เราอยู่ใต้ ไว้ใต้นี้เลย เพราะเนี่ยหลุยแผ่นหนึ่งเพราะข้างบนเนี่ยมันจะอีกแผ่นหนึ่ง นะ อ่าอีกแผ่นหนึ่ง อ้าว โอ้ มือไม่ติด เอาละโอเค เราจะต้องทำด้วยความนิ่มนวลนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนอื่นต้อง อ่าจานก็ลืมแล้วแหละ มันงานหลายด้าน งานมันหลายด้านอ่า ก่อนอื่นต้องค้ำยันก่อน ค้ำยันกงก่อนนะมาเนี่ยค้ำกันย้ำค้ำยันกงก่อน อ้าวไปยังไง ไปไงที่รัก อืม เดี๋ยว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  มันไม่ค่อยจะ balance กันสายไฟ อืม อ๋อไม่ได้ติด อืมอืมอืม ไม่ได้ติด อืม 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 อ่าคือ คือต้องล็อก ล็อกทั้งหมดเท่าที่มีตัวกรงนะ มีกรงล็อกไว้หมด เพื่อความสบายใจในการตัวตีมันจะตีแถก มันจะแถกออกมานะ อืม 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 เอาละทีนี้ อืม อืม อ่า อ่าตอนนี้ อ่า ตีเพื่ออะไร จับแน่น เพื่อว่าให้ หัวเรือเนี่ยมันโป่ง มา ให้หัวเรือตรงนี้มันโป่ง กระดานหัวเรือเนี่ยมันโป่งโป่งปื๊ดนะให้มันโป่งเท่ากับ อ่าอันนี้ผม ก็แนะนำหลานๆน้องๆที่เขายังไม่เคยทำนา สำหรับท่านที่ทำแล้วก็ อ่าก็ไม่ว่ากันนะอันนี้ก็จะดูว่า เมื่อเราขึ้นกระดานพวกนี้ปั๊บคือตัวเนี้ย เราเล็งถึงเรื่องของ อ่า ไอ ความ อ่อนช้อย อ่า ตอนนี้เราดูแล้ว ว่า นี่กระดานแผ่นแรก นะกระดานแผ่นแรก ดูเราจะดูเลยว่า วงของมันจะไปยังไงนะไปยังไง เอ้า ไม่สวย หรือจะสวยตามเรา นะตอนนี้เราต้องการที่อาจารย์บอกแล้วไงฮะมันอ่อนมันจะอ่อนช่วงของ ของไอ้ หน้าของเครื่องนะเนี่ย จับตัวนี้ให้แน่นปึ๊กตีเอาช่วงเอาตีตีให้ตัว ตัวที่เราชอบอ่ะอยู่ตรงไหนส่วนไหน อืม เดี๋ยวช้าหน่อย นะอาจจะช้านิดหน่อย ค่อยๆทำไป เราจับไม้ให้แน่น นั่นในกรง เพื่อเราตีแล้วขยื่นได้ขึ้นลงได้ให้มันขึ้นลงได้ ใช่ไหมตีได้มันขึ้นขึ้น ขึ้นลงได้อ่า อืม ว่าเนี่ย อ่า เห็นไหมอ่าไม้ลงมาแล้วอ่อนยับเลย อ่อนยับเลยเนี่ย ทำท่าจะหักนั่นมันตามไม้ อ่า โอเค อืม โอเคตัวนี้ แล้วก็ตามลงมานิดนึง อ้าวเดี๋ยว ตัวนี้หนึ่ง ตัวนี้ขึ้น เพื่ออะไร อ่า อืม ขึ้นมา เอ๊ะเอ๊ะนี่ฮะ แล้วมันจะขึ้นโล้มกำลังกระโดดเลยนะจะขึ้นเป็นลำกระโดดเลยดูดูวงดูวงมัน เห็นไหมดูวงมันเนี่ย ขึ้นมาโล้มกระโดดปั๊บเห็นไหมจะรู้ว่าเราโยงลงมาอย่างนี้ พอได้นี่คือวงตัวเราที่เราชอบ คือตัวนี้เราชอบแล้วเป็นนะ โอเคได้ไหม โอเคแล้วดาวลงนี้วงนี้เอาโอเคจบ ลงเลย ลงเลย เราอย่าเพิ่งไปไปยิงก่อน นะ เราอย่าเพิ่งไปยิงก่อน เราใส่กาวแล้วก่อน เพื่ออะไร เพื่อว่าเวลายิงแล้วมันจะไม่แตกกาวมันจะไปรัด ดู นะ แต่จริงๆแล้วยังไม่ต้องยิงก็ได้ เรายังไม่ต้องยิงก็ได้ ให้เอาแผ่นซองเข้าไปเสียบปุ๊บเนี่ย นะ อ่าแล้วค่อยว่ากันเนี่ยเอาได้แล้ว นะเนี่ย อ่า อ่า อ่าเนี่ย โอเคละโอเคละ ตัวนี้ยังไม่จับดี ตัวนี้ยังไม่จับดี อืม อืม อืมโอ้ย อืม มาละตัวนี้ เมื่อแผ่นนี้ได้แล้วปั๊บ จบตรงนี้ก่อน เมื่อจบตรงนี้ก่อน พอจบตรงนี้ปั๊บเอาเดี๋ยวอาจารย์เอานี้ออกก่อนไอ้กองนี้ไม่ค่อยใช้ อืม อืม ละ นะเป็นว่า ทีนี้ เราจะขึ้นฝั่งนู้นก่อน ทำไมเรา เราขึ้นไปฝั่งเดียวไม่ได้เหรอ ฝั่งให้ตลอดไปเลย แล้วนั่นก็ขึ้นกลับไปขึ้นฝั่งนู้นไม่ได้ ถ้าเป็นเรือจริงครับ เป้เลย เรือจริง ถ้าเป็นเรือจริงมันจะ วิ่งแถเขาเรียกเรือวิ่งแถ จะเอียงไปข้างหนึ่งข้างหนึ่งข้างใด และข้อที่สำคัญที่สุด โขน โขนอันนี้ ถ้าเราขึ้นข้างเดียว สมมุติเราขึ้นข้างเดียว โขนอันเนี้ยมันก็จะเป้ไปอย่างนี้ แรงดึงของไม้ แรงดึงของไม้มันจะเป้ไป ไปเป้ไป อ้าวพอไปจะมาดึงจะมาขึ้นทางนี้จะเพื่อจะดึงกลับไม่ได้แล้วไม้พวกนี้มันยึดหมดแล้วว่าทำเป็นสิบสิบแผ่นนะทำไงนะเพราะนั้นเรือจริงทำไม่ได้และเรือจำลองก็ทำไม่ได้ด้วยนะจริงไหมเพราะ ดังนั้น แล้วเราขึ้นมาอย่างนี้ปั๊บโอเคเราก็มาขึ้นทาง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 ฝาขึ้นทางซ้ายก่อนแล้วดูที่ว่าใครถนัดไหนถนัดซ้ายถนัดฝานะอ่าโอเค นี่ทีนี้ทำยังไงอ่ะขึ้นไป เพราะว่า ถึงแม้ว่า ไอ้จากข้างบนน่ะเรือใหญ่จริงอ่ะเขาก็ใช้ระดับน้ำจับเอา ระดับน้ำจับ นะเรือใหญ่เขาจะใช้ระดับน้ำจับเอาตัวนี้ ตัวนี้ปุ๊บมาตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บมาตรงนี้ก็ วิ่งตามนั้นไปไอ้ขึ้นไม้ตามตามตามนั้นไปแต่ในกรณีนี้นะขออาจารย์ก็ทำง่ายๆเอาง่ายๆเอาแค่สามส่วนพอ เอาง่ายๆเอาแค่สามส่วนพอ ก็คือเอาอย่างนี้ เอาอะไรดี เดี๋ยวอาจารย์หาก่อน อ่าเอาตัวนี้ เอาอันนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย ง่ายๆเลยอ่านี่ เอาง่ายๆเลยนะอ่า อ่า เครื่องมือมีเต็มหมด อ่า นะ ครับ ตัวมันมีอยู่สองจุดที่เราจะต้องเท่าต้องให้เท่ากัน balance ให้ balance กันนะ อ้าวอาจารย์ ไอ้ลืมไอ้ลิ้นซอยแล้วไหม อ่าเนี่ย อาจารย์ลืมซอยแล้ว ลืมลูกศิษย์เก็บม่วงหมด อ้าวเนี่ยสมมติว่า เราจะจับตัวนี้เลยจับตัวนี้ ตัวที่ต่ำสุด ต่ำสุดเอาต่ำสุดที่พี่เกณฑ์เปิดหน้าป่า นะ เช็ค เช็ค อ่าบน เอาละ อ่าตัวเอตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ที่เรา mark กันว่าเนี่ยตัวต่ำสุด ครับ อืม ครับ นี่เอาไง ไม่ได้ต้องเปลี่ยน ข้างเอ้ยต้องเปลี่ยนข้าง เพราะข้างนี้มันมันตันต้องเปลี่ยนข้าง เอาละโอเค เราวัดได้แล้ว อืมอืม อืมอ้าวโอเค ทีนี้เราวัดได้มาแล้วนะเนี่ย โอ้ยมันเบ้บางหรือเปล่าเยอะๆไม่เป็นไร อ่าเอา เอาเข้าไปมา อืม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  อืมโอ้ มันหายเฮ้ย เอา มาละ เมื่อกี้เราวัดจากฝั่งนู้นมานะคันนี้วัดเอาขึ้นมาเลย ป๊อป นี่เอา ฉะนั้นส่วนไม้บนเนี่ย อืมนี่จุดไว้เลย นะหนึ่งจุด นะหนึ่งจุด สองจุดตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ควรจะไปให้มันได้กันนะ ต้องให้ได้กันตัวนี้ อันนี้มันไม่ใช่เรื่อง ที่เราจะผ่านไม่ได้นะเรื่องวันนี้ไม่เป็นไรหรอกเล็กๆน้อยๆไม่ได้นะจ๊ะ อ่า อ่านะ มาละ เมื่อเราได้สองจุดเราก็สบายใจละ อ่าแล้วก็สบายใจละปึ๊บ ปึ้มน่ะอ้าวพอดีเลยสุดเลย อ้าวตอนนี้ หัว รู้แล้วเราจับ จับขั้วเลยอันนี้เต็มเลยเต็มที่นะ รู้แล้ว เอามา อีกแผ่นนึง อืม เอออาจารย์ เลื่อยมันกี้เนี่ยเยอะแยะไปไหนวะแผ่นนี้ได้ เป็นแผ่น แผ่นนี้ เออแผ่นนี้เอาโอเค มันจะ balance กันไหมเออ เฮ้ยแผ่นแผ่นเมื่อกี้เป็นไงวะได้ไหม อืม เหลืออ้าวเนี่ยอันนี้อันนี้นี่ ไม่เป็นตาไม่เอา เป็นตา อ้าวได้ ไม่ได้เลย โอเค อืม อืม เหมือนเดิม เราก็ทำเหมือนเดิมแหละอ่า อืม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  อ่าโอเค อืม อืมอ่าโอเค แห้งดีก่อนอืม ให้มันแห้งดีก่อน ไม่เชื่อ